สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีทักทาย นะครับกับ คลิปแรกนะครับในหลายๆวันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปแต่เราก็ไปพบปะพูดคุยกันในไลฟ์สดนะครับทุกๆวันนะครับ กะเมื่อนี้นะครับกะมาทำคลิปนะครับมาพูดคุยนะครับกับพี่น้องพ่อแม่แฟนคลับ นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับของน้องฮักแพงนะครับ เพราะในช่วงนี้นะครับในหลังจากเปิดวงมานะครับเฮากะ มีเรื่องมีราวนะครับที่เกิดประเด็นนะครับ ในทางลบนะครับประเด็นดราม่าต่างๆนะครับเกี่ยวกับน้องฮักแพงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับก็ได้ให้กำลังใจนะครับได้ คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจน้องนะครับอย่างมากมายนะครับทั้งทั้ง พี่ๆนะครับพ่อพ่อในวงนะครับก็ เห็นคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน เยอะแยะนะครับแต่เฮาก็คุยกันทุกเช้าอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็พบปะกันครับ ช่องนะครับวิถีปัญหาไปเที่ยวทุกๆเช้านะครับเจ็ดโมงนะครับเฮาก็มาไลฟ์สดนะครับมาพูดคุยมาคอมเมนต์นะครับถามไถ่ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว นะครับซึ่งนะครับเกิดเรื่องเกิดเรื่องที่ประเด็น ที่หนักๆก็คือประเด็น เรื่องยกนะครับ ยกเท้านะครับขึ้นหน้าจอ เวลาน้องกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับเหตุผลก็เพราะนะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับไปขอดูรองเท้านะครับรองเท้าของน้อง นะครับ น้องกับว่าท่านได้คิดดอกพี่น้องนะครับน้องก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ก็มีพี่ๆอยู่รอบข้างนะครับ นะครับ ท่านนี้บุคคลท่านนี้นะครับไปขอดูรองเท้านะครับ ไปขอเบิ้งพี่น้องนะครับขอเบิ้งรองเท้าเนาะน้องกับว่าได้คิดอย่างน้องก็ ยกขึ้นให้เบิ้งนะครับยกเท้าที่รองเท้าจะใส่อยู่แล้วนะครับแต่ยกขึ้นไป แต่ถามว่ามันสมควรไหมนะครับอันนี้เอาจริงๆนะครับถ้าคิดก่อนแล้วก็วิเคราะห์ทุกอย่างแล้วมันก็ไม่สมควรนะไม่สมควรหรอกนะครับเราก็ไม่ได้ว่านะมันก็ไม่สมควรนั่นแหละนะครับแต่ว่าณเวลานั้นนะครับณตอนนั้น นะครับน้องนะครับกำลัง นั่งนะครับซึ่งก็รอเนาะ แล้วมาถามขอดูรองเท้าหรือจะซื้อรองเท้าให้น้องหรือประมาณนี้นะครับ บุคคลท่านนี้นะครับ น้องก็ไม่ได้คิดนะก็ยกขึ้นไปเลยนะครับด้วยความที่ไม่คิด นะครับก็ยกขึ้นไปนะครับ แล้วทีนี้ก็นะก็มีคนนะครับเอาไปเฮ็ด อ่าคลิปไปสร้างประเด็นนะครับดราม่านะครับไป บัดนี้ก็มีคนไปคอมเมนต์นะครับ นะโจมตีว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ หลายๆคอมเมนต์นะครับ มันก็เลยเกิดกระแสนะครับดราม่าขึ้นมานะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ <coughs> ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในเวลาขนาดนั้นนะครับถ้า อ่ะไม่ต้องว่าแต่ฮักแพงนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก็เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับเพราะณเวลานั้นนะครับคือไลฟ์สดเนี่ย นะครับบางทีเม้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราไปตามเกมนะครับตามเกมของคำคอมเมนต์นะครับ นะ เราโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาหรือไม่ได้คิดรอบคอบอะไรต่างๆนะครับเพราะจังหวะนั้นคือถามมาก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้เอะใจด้วยซ้ำนะครับแล้วน้องก็ อายุแค่สิบหก สิบเจ็ดนะครับหรือบางท่านอายุเยอะกว่านั้นหรือเป็นผมเองนะครับก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ในขณะที่ไลฟ์สดคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่การทำคลิปนะถ้าการทำคลิปเนี่ยเรายังมาไล่ดูแล้วมา ตัดออกหรือตัดต่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็เป็นประเด็นนะครับดราม่า อย่างหนักในตอนนี้นะครับ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่รักแล้วก็สนับสนุนน้องก็เข้าไปให้กำลังใจมากมายน้องก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับที่ รู้เท่าไม่ถึงการหรือที่ทำอย่างนั้นออกไปนะครับ ก็มีพ่อแม่หลายท่านก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ขอให้น้องสู้ต่อไปนะครับ หลายๆนะครับ คอมเมนต์มันก็ไม่ดีนะครับเวลาคอมเมนต์มันก็เป็นการตอกย้ำเป็นการซ้ำเติมนะครับเป็นการ เหยียบให้จมนะครับก็มีเยอะแยะนะครับเราก็ได้เห็นได้ดูนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับมันเกิดข้อผิดพลาดได้ทุกๆคนนั่นแหละครับไม่ว่าจะน้องฮักแพง นะครับ แม้แต่คน นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ กว่าน้องนะครับก็ผิดพลาดได้นะครับสำหรับในการไลฟ์สดนะครับหลายครั้งต่อไปก็ นะครับก็น้องก็จะได้รู้แล้วล่ะนะครับก็จะพยายามนะครับที่จะ รัดนะครับที่จะคิดให้รอบคอบก่อนนะครับเพราะว่าการไลฟ์สดนั้นนะครับ ไลฟ์ตอนนั้นก็คือได้เห็นทุกคนตอนนั้นนะครับแล้วก็คนที่ไม่หวังดีก็ได้แคปรูปหรือได้นำ คลิปวิดีโอนั้นนะครับไปตัดนะครับเพื่อที่จะไปทำ ประเด็นนะครับไปสร้างประเด็นไป ให้คนมาคอมเมนต์นะครับต่างๆโจมตีนะครับ น้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลนะครับมันเร็วมันเร็วมากๆนะครับ นะครับก็ขอให้น้องนะครับสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปก้าวข้ามทุกอย่างนะครับอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือก้าวข้ามมาได้แล้วเรื่องนี้ก็ต้องก้าวข้ามไปนะครับแล้วตั้งหน้าตั้งตานะครับ ฝึกฝนนะครับทำหน้าที่นะครับของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับก็พร้อมที่จะนะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องนะครับ ก้าวข้ามทุกอย่างนะครับกับปัญหากับอุปสรรคนะครับไปได้ในครั้งนี้แล้วก็ นะครับไม่ว่านะครับอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ทุกท่านนะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดมีโอกาสที่จะนะครับทำผิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้โอกาส นะครับให้โอกาสดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเต้นนะครับการเต้นของน้องที่เป็นกระแส นะครับเป็นประเด็นดราม่านะครับก็หลายๆคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าน้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องอธิบายเข้าใจนะครับว่าการเต้นนะครับ ท่าเต้นอะไรต่างๆนั้นนะครับซึ่งน้องไม่ได้เป็นคนคิดเอง นะครับอันนี้พูดได้เลยว่าน้องไม่ได้คิดเองหรอกครับนะครับก็มีโจทย์นะครับหรือ จากท่าน จากครูนะครับที่ได้ ได้บอกได้สอนนะครับให้เต้นให้การแสดงให้การโชว์นะครับออกมาในรูปแบบไหนนะครับน้องก็ได้ซ้อมได้ฝึกมานะครับก็เวลาเดือนสองเดือนนะครับ บางคอมเมนต์นะครับไปว่าให้น้องนะครับ เป็นเด็ก นะครับจะมาเต้นอย่างนู้นขนาดนี้เกินไปไหมกระแดะอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับ ซึ่งนะครับ มันเป็นการแสดงนะครับเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเป็นการแสดงนะครับเพื่อที่จะดึงดูดนะครับ คนชมนะครับ ด้วยนะครับต้องเข้าใจนะครับบางท่านไม่เข้าใจหรอกครับนะมีอคตินะครับเชื่อว่ามีอคติแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าตินะครับติเพื่อก่อนะครับติติเพื่อก่อติเพื่อปรับปรุง อันนั้นเราเข้าใจได้นะครับ ทีมครูทีมผู้บริหารเขาก็จะนำมาปรับปรุงเออถ้าจะทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ นะครับอันนี้บางคอมเมนต์นะครับไม่ได้ติแบบนั้นนะครับเป็นการทำลายเป็นการ ด่าทอด้วยซ้ำเป็นการว่าให้ด้วยซ้ำนะครับว่าน้องโดยตรงนะไม่ได้ ว่าใครนะครับ นะครับเหมือนกับรู้ นะครับแต่แกล้งว่าน้องนะครับรู้ทั้งรู้แหละว่าการเต้นการแสดงนั้นมาจากไหนมาจาก ทางครูหรือทางอะไรคิด นะครับคิดออกมานะครับแล้วมา มอบให้น้องแล้วสอนน้องฝึกน้องนะครับซ้อมนะครับให้ทำนะครับให้แสดงนะครับน้องก็ทำตามหน้าที่นะครับอย่างเต็มที่ทำตามหน้าที่ตัวเองที่รับมอบหมาย นะครับให้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแต่ผลกระทบที่ตามมาคือลงน้องเต็มๆนะครับลงน้องเต็มๆ นะครับก็คือพวกที่มีอคติทั้งนั้นนะไม่เป็นไรนะครับ ขอน้องทำดีที่สุดแล้วนะครับน้องก็ได้รำ ทำตามหน้าที่ของน้องนะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็หลายๆคอมเมนต์ก็ชื่นชมนะครับหลายๆคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจนะครับ คนมีอคติยังไงก็มี อคตินะครับทำดีแค่ไหนก็ ไม่ถูกตานะครับยืนอยู่เฉยๆก็ผิดนะครับเต้นมากก็ผิดไม่เต้นก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพ่อพ่อแม่ครับที่รักน้องที่สนับสนุนน้องก็ไม่ต้องไป อ่าอะไรเราให้กำลังใจให้เราเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องตลอดไป นะครับ กับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ตอนนี้กำลัง นะครับร้อนแรงนะครับ หลายๆช่องนะครับก็เอาไปทำข่าวนะครับ หลายๆช่องก็ทำข่าวแนวเชิงให้กำลังใจนะครับติเพื่อก่อนะครับหลายๆช่อง ก็อย่างว่านะครับอย่างว่าอย่างทุกคนเห็นอย่างทุกคนรู้นะครับ บางช่องก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็ โจมตีนะครับว่าให้น้องอย่างนู้นอย่างนี้ ก็ไม่เข้าใจนะครับน้องไปทำอะไรให้นะครับสำหรับ ช่องไลฟ์สดนั้นนะครับน้องไปทำอะไรให้คุณนะครับ คุณถึงนะครับได้พูดแบบนี้ เรียกยอดวิวหรือเรียกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใคร นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวก็ คอยดูกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจนะครับให้น้องฮักแพงเหมือนเคยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับไลฟ์สดเช้านี้ นะครับฝากช่องวิถีปัญหา Official ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับนะครับ